สวัสดีครับผม สวัสดี FC ช่องอึดเวียก Channel ครับมื้อนี้ก็สิมาอัปเดตราคาควายนะครับ กับตลาดนัดโคกระบือบ้านเทื่อม ตำบลเขือน้ำ อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานีครับผม สวัสดีเช้าวันอาทิตย์นะครับที่ 14 กุมภาพันธ์ 2564 ครับผม
ครับสวมแมสหรือหน้ากากอนามัยในส่วนของตลาดเป็นที่ชุมนุมนะครับ
สวัสดีครับมายุทธครับ
ศูนย์รวมนะครับ
ครับผมครับ
เหลือจากตัวจากโค้มครับมื้อนี้
แจ้งให้พ่อแม่พี่น้องได้
เดี๋ยวจะคมหนึ่งครับ
เหลือโค้มเดียวนะครับ
รับทราบนะครับเข้าตลาดกับสวมหน้ากากอนามัยนะครับ
นี่อังบอลเจ้า
ในส่วนของพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่ให้ความร่วมมือในส่วนของเรื่องป้องกัน
ผู้เก่าหั่นบ่ กล้าเบาๆครับ
ราคาเบา
โรคแล้ว
ครับ
ทางตลาดขอขอบพระคุณเรื่องนาเป็นอย่างสูงนะครับ
ๆโค้มแม่ลูก ลูกผู้ลูกแม่ครับนี่
ลูกผูครับลูกผู
เกี่ยวกับ
ลูกผู้นะครับ
อ่าดูแลสุขภาพกันไปโควิด -19 นะครับ
ควาย ท้องที่เท่าไหร่ครับ
ครับเรื่องต่อ
กล้วยทองแรกครับ
ควายท้องแรกเนาะ
มาจะเป็นเรื่องในส่วนของเรื่องโรคปากและเท้าเปื่อยในสัตว์นะครับในวัวใน
ลูกผู้แรก ว่าราคาเวลาเป็นไงครับนี่
เปิดไปสี่สิบเก้าครับ
ควายนะครับพ่อแม่พี่น้อง
สี่สิบเก้า
ครับ
ท่านหาอยู่หากินนะครับค้าขาย
สี่สิบเก้านะครับสี่หมื่นเก้าพันนะครับ
ทำมาหากินในส่วนของด้านปศุสัตว์ในวัวและควายนะครับโรคปากและเท้าเปื่อยก็ยังพอมีอยู่นะครับตรงนี้จะเป็นในส่วนของหน้าหนาวอยู่นะครับ
สี่หมื่นเก้า
ในส่วนของหน่วยงานราชการก็
ขอเบอร์โทรศัพท์นะครับ
นะครับแจ้งมาเป็นระยะ
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหกครับ
ระยะนะครับ
สองสามสี่
ว่ายังอยู่นะครับในส่วน
สองสามสี่
เก้าเก้าหกแปด
ของโรคปากและเท้าเปื่อย
เก้าเก้าหกแปดนะครับผลห้อยยุด
เพราะฉะนั้นนะครับทางตลาดจึงขอความร่วมมือไปยังทุกทุกท่านนะครับ
วันหน้าลาดควายนะครับ ครับมันมันครับ
ครับผมครับ
ที่นำวัวนำควายเข้ามาค้ามาขายตรวจสอบเบิ่งแยงซะก่อนนะครับวัวควายของท่านมันมีอาการที่ว่าเจ็บแข้งเจ็บขาเจ็บปากเดี๋ยวก็เอาผ้าเขามาค้ามาขายนะครับ เป็นผลเสียกับส่วนรวมนะครับ เป็นผลเสียในส่วนของเรื่องโรคเรื่องภัยนะครับ ในส่วนของโรคอ่าด้านสัตว์นะครับโรคปากและเท้าเปื่อยนะครับ
เดี๋ยวมาเบิ่งบักถึกหน่อยนะครับ
ครับในส่วนของเรื่องรถนะครับ ในส่วนของเรื่องรถนะครับ ทางตลาดขอความร่วมมือไปยังพ่อแม่พี่น้องทุกทุกท่านนะครับที่นำอ่ารถนะครับเอ่อที่นำรถครับ
คนกำลังมาจีบอยู่นะครับ เดี๋ยวไปทางใหม่ก่อน
ขนวัวขนควายเข้ามาหรือว่าพ่อแม่พี่น้องบางท่านอาจจะยังไม่เข้าตลาดนะครับ ในส่วนของที่จอดรถด้านบนนะครับถ้าผมลงไปที่จอดรถภายในกว้างขวางด้านบนนะครับ ด้านตะวันออกนะครับเที่ยวชุดอำนวยการนะครับของบริการตลาดเรือร้านค้านะครับ
ควายบ่ได้ครับพ่อนี่ ของพ่อบ่ครับ
ด้านตะวันออกที่จอดรถกว้างขวางนะครับจอดได้หลายร้อยคันนะครับอาจจะจอดแช่นะครับหรือว่าขวางทางกันนะครับเอ่อซ้อนคันนะครับจอดซ้อนคันแล้วก็บัดวัวผูกไว้ใส่นะครับก็จะเป็นปัญหาในส่วนของพื้นที่
ครับ ทมควายเขาแปลกๆนะครับผม พ่อยังครับนี่ พ่อยังครับ
พ่อดิ
ชื่อพ่อ
การค้าการขายทาง
ษพ่อประพ่อดิษ
พ่อประดิษฐ์พ่อประดิษฐ์บ้านไหนครับพ่อมาแต่ทางไหนเนาะ
ตลาดอยากให้พ่อแม่พี่น้องนะครับ อ่าได้ซื้
มาแต่โนนสะอาด
อย่างซื้อย่างขายกันสะดวก
โนนสะอาด
แม่น
ยิ่งขึ้นนะครับโดย
โนนสะอาดใกล้ๆนี่
หนองแสงเนี่ยโนนสะอาดหนองแสง
ตรงกลางทางตลาดขอความร่วมมือนะครับพื้นที่นะครับ
โนนสะอาดหนองแสง
โอ้ยอำเภอหนองแสงอำเภอ
ส่วนของท่าน
โอ้พู้นน่ะ
หนองแสง
ต่อๆไปนะครับ
โอ้มามาไกลอยู่นะครับ
ไกลอยู่
อ่ามาไกลอยู่ครับ
ค่อยว่าค่อยจากันทักท้วงกันไปในส่วน
บ่ใครมาเด้อเขาก็มานี่
หัวก็มาเทื่อแรกเนาะพ่อ
ของที่จอดรถก็ดีที่มัดวัวผูกวัวก็ดีนะ
เออบ่ได้ขายจ่อย
บ่
ครับอ่าพ่อแม่พี่น้องมาหลาย ๆ ที่หลายๆทนะครับ
เบิ่งผู้ใดเบิ่ง
ต้องการความสะดวกสบายทุกๆท่านนะครับ
ควายควายจักปีแล้วพ่อนี่
เพราะทั้งนี้ทั้งนั้นเราต้องช่วยกันในส่วนของ
ค่อยสิบ่ หกเจ็ดปีแล้วบ่
อ่าส่วนรวมนะครับ
หกเจ็ดปีนะครับ
ประมาณนี้
ส่วนรวมนะครับเขาช่วยกันในส่วน
อันนี้ลูกเพิ่นบ่ครับนี่
ลูกลูก
อ่าที่พ่อแม่พี่น้องเขามาค้าขายกันนะครับ
อืม โอ้ลูกเป็นตาชั่งนะครับผม
ค่อยบอกค่อยจากันเกิดปัญหาอย่างกระทั่งช่วงกันไป
จักเดือจักมื้อจักเดือนนะพ่อนี่
ยังเมื่อเช้าก็ยังมีอุบัติเหตุนะครับในส่วนของเรื่องรถ
สามเดือนบ่
สองสามเดือนนี่ละ
เกี่ยวชนกัน
บ่เกินนี้
ครับ
ใจเย็นๆนะครับเข้ามาในตลาดใจไม่ต้องรีบร้อนนะครับไม่ต้องรีบร้อนยัง
ราคาเท่าใดนี่พ่อ
เอาว่าสิเอา
ค่อยว่าค่อยจากันตั้งช่วงกันไป
สามสิบแปด
อ่านะครับพ่อแม่พี่น้องมาหลายที่
สามสิบแปดนะครับ
สามหมื่น
หลายอำเภอหลายหมู่บ้านหลายตำบลอาจจะต้องเข้าใจกันบ้างก็ต้องมี
อ่าสามหมื่นแปดครับผมพ่อมีเบอร์โทรศัพท์ติดต่อบ่
มีอยู่
ปัญหากันบ้างนะครับเพราะฉะนั้นเอาคนไทยด้วยกันนะครับ
ครับขอเบอร์ไว้นะครับ
พ่อบอกได้บ่
ไปว่าไปจากัน
ครับบอกเลยครับ
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้าครับ
หกสองหนึ่ง
ในส่วนของการซื้อการ
หกสองหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งเก้าสอง
ขายนะครับเขาก็เรื่องการซื้อการขายจะบ่มีปัญหาหรือว่าปัญหาจะบ่เกิด
หนึ่งหนึ่งเก้าสองนะครับพ่อประดิษฐ์นะครับ ผมมาจาก อำเภอโนนสะอาด
ก็คือความเข้าใจซึ่งกันและกันนั่นแหละครับ
แม่นบ่พ่อ บ้านโนนสะอาดหนองแสง
พ่อมาพ่อมาตา
ในส่วนของพ่อแม่พี่น้องที่นำวัวนำควายเข้ามาค้ามาขายทางตลาดเขาฝากในส่วนของ
บ้านโนนทองอำเภอโนนสะอาดแต่ว่ามันติดกับหนองแสง
อ๋อติดกับหนองแสงครับผม
เรื่องแรกนะครับเรื่องราคา
ครับ
เรื่องราคานะครับห้องเต็มๆไม่ว่าเรียกราคานะครับเรียกเต็มๆ
ครับผมมันหมานครับพ่อมาคมเดียวนี่บ่
มาครับว่าว่ากับท่านได้ขายดอก
จะเรียกระบายหรือห้องระบายนะครับ
อ๋อมากับงัวนะครับ
ภาษาตลาดในส่วนของพ่อแม่พี่น้องนายห้อยอาจจะเข้าใจกัน
กับควายมีคมเดียวเนาะ ครับสวัสดีครับ ครับ
นะครับ แต่ว่าพ่อแม่พี่น้องนะครับปู่ย่าตายายคุณป้านาอาเพิ่นมาจากอ่าทางใกล้ทางไกลก็ดีอาจจะไม่เข้าใจนะครับในคำเว่าหรือภาษาตลาดนะครับอ่าอาจจะเกิดทำให้เกิดปัญหาในส่วนของการเข้าใจผิดนะครับ ในกรณีที่หนึ่งหมื่นแปดพันนะครับ
สวัสดีครับแม่สวัสดีครับ
ในกรณีที่หนึ่งหมื่นแปดพันนะ
ควายแม่บ่
จ้า
ครับอ่าท่านจะห้องจะแปดพัน
มาจากตัวแม่แม่
แม่เอามา
แปดพันนะครับนั่นแหละเป็นปัญหานะครับ
ตัวเดียวนี่ละ
มาเอามาตัวเดียวนะครับ
มีปัญหาอยู่เรื่อยๆนะ
จ้า
ควายเถิก
ครับ ส่วน
ไปเถอะ
ส่วนใดหรือว่าจุดใด
แม่ยังครับนี่ชื่อแม่
ที่ในตลาดมีปัญหานะครับทางตลาด
แม่สวยสีม่วง
แม่สัว
ประชาสัมพันธ์
ยุ
สวยสี
แม่
และประกาศให้
ม่วง
สวยนะครับ
รับทราบ
จ้า
แม่สวยบ้านไหนแม่
ทุกๆท่านนะครับแต่แต่ว่าก็ยังมีปัญหาอยู่
อยู่บ้านขี้เหล็กหมู่นี่ละ
บ้านขี้เหล็กนะครับ
นะครับ อันนี้ทางตลาดจึงประกาศหลายๆรอบนะครับ
เถิกน้อยอายุหลายปานใดครับนี่
เอ่อเพื่อความเข้าใจกัน
อายุปีไปละ
ปีปลายนะครับ
ทุกๆท่านนะครับ จะได้ไม่เกิดปัญหา
ปีเอ็ดเดือน
ในการซื้อในการขายเป็นข้องมองใจ
อยากได้หลายปานใดนี่
อันนี้แม่นี่ตัวตัวตัวนี้นี่แม่มันเอาขายไปแสนห้าแต่ว่าบางนี่ว่าจำเป็นว่าจะเอามาขายได้
กันนะครับใจเย็นๆนะครับ การซื้อการขายไม่ต้องรีบร้อนนะครับใจเย็นๆนะครับ
อ๋อ อยากเอาไว้
ว่าจะเอาสามหมื่นห้า
ครับในส่วนของพ่อ
อยากได้สามหมื่นห้า
จ้า
แม่พี่น้องที่เขา
โอ้ราคาดีนะครับ
จ้า
มาซื้อนะครับก่อนจะซื้อ
ราคาดี
แต่เพิ่นให้สามสิบสี่แล้วล่ะ
วัวซื้อควายก็ดีนะครับ
ขายแม่มันไปแล้ว
ให้สอบถามเรื่องราค
บ่แม่มันบ่ขายเออ
อ๋อแม่มันบ่ขาย
า
เราขึ้นไปหาแม่มันล่ะ
เบิ่งตำรวัวตำรวจควายสักก่อนนะครับว่าวัวควายตัวนั้นน่ะนะครับ
เขาจะให้ทั้งแม่ทั้งลูกแสนกว่านะ
มีปัญหาบ่องใดบ่
แข้งขาดีนะครับ
มีตำหนิบ่องใดบ่นะครับ
จ้า หน้าตาดีพร้อม
ครับ
อ่าวัวควายมีปัญหาบ่องใดมีตำหนิบ่องใดให้พ่อแม่พี่น้องทักท้วงกับ
ขาเขาดีพร้อม หมูอยากได้
มีเบอร์ติดต่อบ่แม่
ท่านเจ้าของวัวท่านเจ้าของควายสักก่อน
มีคนถามหาควายเถิกน้อยอยู่
นะครับก่อนจะต้องลงวางเงินมัดจำหรือ
จ้าจ้ามีอยู่
จื่อได้บ่ครับ
ว่าวางเงินซื้อขายกัน จะได้เป็นปัญหาภายหลังนะครับ ซื้อไปแล้วอันนั้นอันนี้กันไปนะครับเพราะฉะนั้นใจเย็นๆนะครับ จะได้บ่เกิดการผิดพลาดนะครับจะแต่จะใจร้อนนะครับใจร้อนนะครับ การซื้อการขายใจเย็นอากาศเย็นนะครับดูแลสุขภาพกันไป
หลังโทรศัพท์นี่เนาะ
จ้า
ครับได้ซื้อได้ขายแล้วสิ่งสำคัญนะครับ ในส่วนของพ่อแม่พี่น้องที่ได้ขายนะครับ
ศูนย์หกสามเก้าเจ็ดสามศูนย์สองสองหก
อันนี้หนังสือสัญญานะครับคือไว้ซื้อขายนะครับ ก่อนจะจ่ายเงินจ่ายคำกันในส่วนของพ่อแม่พี่น้องที่เขามาซื้อนะครับ
นะครับ ครับขอบคุณครับมันมาได้อแม่เด้อครับสวัสดีครับ
ขอหนังสือสัญญาหรือว่าใบซื้อขายนะครับ เป็นหลักฐานนะครับ การค้าการขายเงินครับนะครับเงินเท่าไหร่ก็ดีก็ได้นะครับให้มีหลักพื้นฐานนะครับเรื่องนี้สภาวะเศรษฐกิจบ้านเมืองปีเครื่องนะครับโรคภัยไข้เจ็บมาหลายนะครับ หลายรูปแบบนะครับ การค้าการขายใจเย็นๆตลาดอ่าขอขอบพระคุณล่วงหน้าเป็นอย่างสูงนะครับ ที่จะช่วยกันไปนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นทางตลาดจะอยู่ได้นะครับต้องได้รับแรงสนับสนุนจากพ่อแม่พี่น้องที่เขามาค้ามาแก้วก่อนจะแยกจะย้ายกรณีนะครับใจเย็นๆการซื้อการขายจะได้ไม่เกิดปัญหาครับซื้อขายกันแล้วนำเงินนำคำนำไปเช็คเช็คก่อนนะครับต้องค่อยแยกค่อยย้ายจากกัน
สวัสดีครับแม่หยังครับ
ในกรณีที่พ่อแม่พี่น้องนะครับ
แม่แม่หยังครับ
ในกรณีที่พ่อแม่พี่น้องข้างเงินข้าง
แม่
ชื่อแม่
คำกันนะครับ
เอาชื่อตาสัน
ขอให้พ่อแม่พี่น้องนะครับนำบัตรประจำตัวประชาชนมาทั้งผู้ซื้อและผู้ขายทั้งสองฝ่ายนะครับ
ตาสันอ่าตาสันนะครับ มาจากโตจากโคมแม่มื้อนี่
ให้เจ้าหน้าที่
ฮะ
มามาจากโตจากโคมครับมื้อนี้
ตลาดได้ลงบันทึก หลักฐานไว้ให้ท่านนะครับเพื่อความสบายใจของทั้งสอง
เอามาอันสามตัวขายแล้วยังนี่แหละ
ขายลำยังนี่นะครับ
ฝ่ายนะครับ จะได้ไม่เกิดปัญหาภายหลังนะครับแลกเบอร์
ยังบักเถิกน้อย
จ้ายังเทึกหน่อยตัว
โทรนะครับ
อ่า
เดียวนี่ล่ะ
ข้างเงินกันเท่าไหร่เงินเท่าไหร่นะครับ
เท่าใดนี่แม่
บางท่าน
ว่าเจ้าสามหมื่นสาม
ถือเงินมาบ่ครบหรือว่าอยากซื้อเพิ่ม
อยากได้สามหมื่นสามนะครับ
จ้า
สามหมื่นสามจาก
เอ่อเงินบ่พอนะครับแต่เอาอยู่บ้านอยู่เรือนหรือว่านัดกันมือใด
อายุหลายปานใดครับเถิกนี่
อายุกับปีกว่า
จังใดก็ให้มีรายลักษณ์อักษรนะครับ
ปีกว่านะครับ
ในส่วนของเงินคำเป็นสิ่งสำคัญนะครับเอกสารนะครับใจเย็นๆนะครับขอให้พี่น้องไปใช้นะครับเกี่ยวกับเอกสารราชการหรือว่า
แม่มีเบอร์โทรศัพท์
เกี่ยวกับเงินกับทองนะครับ
เบอร์โทร
ติดต่อบ่จื่อได้บ่ครับ
ต้องมี หลักมีฐานมีเอกสารทุกๆท่านนะครับ
เบิ่งถามหลานชายก่อนเบอร์
ถามร้าน
เอ่อในส่วนของเงินครับ
เบอร์โทรตัวใดนะฮะ
จงจะได้นะครับพ่อแม่พี่น้องได้ซื้อได้ขายแล้วอยากกินข้าวกินน้ำร้านค้าร้านขายอาหารการกิน
หาเราเบอร์โทรตัวใด ทางตาสันเบอร์โทร
จำเบอร์บ่ได้
เย็นๆก่อนนะครับในส่วนของร้านค้าร้านขายเครื่องดื่มกันไปนะครับ
บ่จำบ่ได้
อ่าศูนย์แปดหกครับ
กาแฟฮอตกาแฟเย็นในส่วนของด้าน
สองสามสี่
อ่าข้างหน้าจะเป็นร้าน
เก้าเก้าหกแปดนะครับ
กาแฟเจตุงนะครับกาแฟโบราณนะครับปลาต้องโกซึ่งก็เข้าฮ้อนๆนะครับ
อ่า
อากาศเย็นๆ
ครับสนใจ
ต้องถามใช่ต้องถามถามใช่เนาะจ้า
ควายเถิกน้อยนะครับผม อ่า ติดต่อตามเบอร์นั้นเลยครับ
เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับช่วงเช้ามืดหรือว่าช่วงเช้ามีธุระธุระในช่วงเช้ากันไปเดินทางกันปลอดภัยออกจากตลาดแต่ใจเย็นๆนะครับสัญญาณไม่เรื่อยไปเรื่อยนะครับ
ครับสวัสดีครับหอยยาวครับ
เวลาหลายนิดนึงช่วงเช้าใจเย็นๆการเดินทางนะครับ
ครับผม เหลือตัวเดียวครับประมาณ
ทั้งนี้ทั้งนั้น
เหลือตัวเดียว
ประมาณหาตัวเหลือตัวเดียว
ทางตลาดขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับที่เขามาใช้บริการในส่วนของภายในตลาดช่วงเช้านะครับ
เอามาหาตัวเหลือตัวเดียวนะครับ
ท้องแล้วนะครับท้องแล้ว
สถานะท้องนะครับ
ครับ
ควายท้องท้องแรกไหมครับหรือ
ครับท้องแรกครับท้อง
ท้องแรกนะครับ ท้องกับพ่อพันธุ์ได้ไหมครับห้อยครับ
ครับ
พ่อบ้านๆหรือหรือพ่อพันธุ์ดีอยู่
อาไปพ่อ พ่อบ้านครับพ่อบ้าน
พ่อบ้านนะครับ
ตัวดีอยู่ครับ
ราคาหลายปานใดครับนี่ครับ
เปิดไว้สี่สิบเจ็ดครับสี่หมื่นเจ็ดครับต่อรองได้
เปิดไว้สี่สิบเจ็ดนะครับ ต่อรองได้นะครับ ครับ ขอเบอร์โทรศัพท์ติดต่อหนะครับห้อยครับ
ศูนย์แปดเจ็ดครับ
ศูนย์แปดเจ็ดครับ
แปดหนึ่งสี่
แปดหนึ่งสี่
แปดห้าสี่หกครับ
แปดห้าสี่หกนะครับ เออห้อยเย้าหนองบัวลำภูนะครับ แล้วตัวเดียวเนาะห้อยเนาะ ครับมันมานะครับ
ไปเงินไปเงินว่าพระแม่ไก่เมียหอนพันเลยคนเงินเลย มาขอโทษขอโทษขอโทษถามมันใส่งานไปแล้ว
ครับสวัสดีครับ พ่อหยังครับ
หืม
พ่อหยังครับผม
สวัยครับ
พ่อสสาไว้นะครับ
ครับ
มาแต่
ผู้แก้วครับ
ปู่แก้วนะครับ ผม มาจากโตจากโค้มครับพ่อมันนี้
เอามาสองคน
มาสองโคม ตัวน้อยนี่ลูกแม่นี่บ่ครับ
ลูกแม่นี่ครับ
อ๋อลูกแม่นี่นะครับพ่อไหนนี่พ่อโคมนี่
ห้องเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบนะครับ
ลูกแม่
ลูกแม่พร้อมนะครับ ผมเจ็ดสิบความสูงประมาณร้อยสามสิบนะครับ ลูกจักเดือนแล้วพ่อ
ได้ได้หกเดือนแล้ว
ลูกหกเดือนนะครับ อีกคมหนึ่งนะครับ
อีกคนหนึ่ง
ของไผเนี่ยเท่าไหร่บ่
สี่แปดครับ
ฮะ
สี่แปด
จะเอาไปให้ร้านเลี้ยงสี่สิบแปดว่าสั่นมามานี่แม่น้อยๆเท่าไหร่นี่
คมนี่เท่าไหร่พ่อ คมนี่เก้าสิบนะครับ อ่า ลูกแม่พร้อมนะครับผมเก้าสิบความสูงประมาณร้อยสามสิบเจ็ดสามสิบแปดนะครับ
เป็นแม่ลูก
ครับ
เท่าไหร่แม่มัน
นะอยากได้อยากได้เก้าสิบกับโคกนี่
แม่ แล้วแม่มันเนี่ย
แต่เท่าไหร่เพิ่งใจสิ
ลูกมันตัวแม่ตัวผู้
ตัวแม่
โอ้ยคือแพง
ให้เท่าไหร่หันว่า บ่ได้บ่ได้อยากก็สงสัยล่ะลูกประมาณนี้ก็
ครับ
อือ
เบอร์โทรศัพท์นะพ่อ
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
สี่หกสอง
สี่หกสอง
สี่เก้าสี่เจ็ด
สี่เก้าสี่เจ็ดนะครับ ผมพ่อไสวนะครับ
โอเค
ครับ
อุดร
ครับมันมานะครับพ่อครับ ขออนุญาตครับผม เจ้าของนะครับ
จ้า
ชื่อว่างไหนครับ เจ้าของควาย
ห้อยวัดจ้า
ห้อยวัดนะครับ ผม มาแต่ห้างไหนครับ
มาแต่หน้ากลางจ้า
มาแต่หน้ากลางนะครับหน้ากลางหนองบัวลำภูมาจากตัวจากโค้มครับมื้อนี้
จ้า มื้อนี้เอามาหาหกตัวจ้าเหลือเท่านี้แหละขายเบิดแล้วจ้าเหลืออยู่สามตัว
ขายเบิดแล้วบ่ครับ อ่าเอาเอาใกล้ๆนี่ก่อนเนาะ
จ้า
สาวน้อยบ่ครับนี่
จ้าสาวน้อย
สาวน้อยเท่าใดครับนี่
สามหมื่นจ้า
สามหมื่นนะครับ ค่าไปสามหมื่นตัวใดอยู่ครับ เอามา
นี่เดียว
นี่นะครับ
จ้าตัวนี้หกหมื่นห้าจ้ะ
หกหมื่นหาสถานะท้องเพิ่นเป็นจั่งใดครับนี่
ท้องจ้ะแม่ม่านจ้ะ
ท้องแล้วเนาะ ม่านละหกหมื่นครับ ตัวนั้นแม่นบ่ครับถึก
แม่นจ้ะ
ถึกนั่นเด้ครับเท่าใดครับ
สี่หมื่นเอ็ดจ้ะ
สี่หมื่นเอ็ดนะครับ
ราคาต่อรองได้จ้ะ
ราคาต่อรองได้อีก
จ้ะ
อยู่ไสอีกครับนี่มีมีสามตัวเท่านี้บ่
มีสามตัวนี่แหละจ้ะขายเบิดแล้วจ้ะ
สามตัวนี้นะครับอ๋อขายไปแล้วนะครับที่เหลือ ขายเบิดแล้ว มีเบอร์ติดต่อบ่ครับ
นี่จ้ะ
ครับ ขอเบอร์ติดต่อหนะครับ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสามครับ
ห้าห้าสาม
ห้าห้าสาม
แปดสามหนึ่งแปด
แปดสามหนึ่งแปดนะครับ ผมห้อยวัดนะครับอำเภอนากลางหนองบัวลำภูครับผม
จ้า
ครับมันมานะครับ สวัสดีครับพ่อแม่ครับ
ครับครับสวัสดีครับ
มาจากตัวจากโคมครับมื้อนี้
คมเดี๋ยวนี้ล่ะ
เหลือโคมเดียว
สองคมสองคม
สองโคมขายแล้วบ่ครับ
ยัง
ยังนะครับ สูงเลยครับ
ร้อยสี่สิบสาม
นี่ หนึ่งร้อยสี่สามครับ
ทางเจ้าของวัวมัน
ลูกผู้ลูกแม่ครับนี่
ในส่วนของใบทับวัวนะครับประชาชนเป็นวัวในดาเนี่ยนะครับใบทับวัวนะครับของเอหกแปดนะครับจะไม่พี่น้องกันไป
ลูกผู้นะครับ สูงร้อยสี่สาม
แจ้งทางของรายการด้วยนะครับ
อันลูกมันหาแต่ออกนะลูก
อันไหนก็ว่า
หาแต่ลูกมัน
อ๋อลูกตัวนั้นบ่
หกแปดนะครับที่เปิดในดา
ลูกเบิ้มบ่ครับ
ท่านใดเก็บได้ให้ทาง
คมนี่เท่าไหร่ครับนี่
ว่าเปิดไว้สิบห้า
เปิดไว้สิบหานะครับ
ต่อได้ต่อได้
ความสูง
นะครับไปหลายท่านนะครับมา
ความสูงร้อยสี่สาม
อาจจะพกพาในส่วนทรัพย์สินเงินทองนะครับสร้อยแหวนนาฬิกา
ลำตัวยาวครับ
โทรศัพท์มือถือกุญแจรถนะครับกระเป๋าตังกระเป๋าตังค์นะครับ รักษานะครับทรัพย์สินของพ่อแม่พี่น้องทุกทุกท่านนะครับเพราะว่าจะเข้าห้องน้ำห้องท่านะครับแบบด้วยหรือยังไงก็อย่าลืมนะครับทรัพย์สินของท่านนะครับส่วนมากจะเป็น โทรศัพท์มือถือ
ของพ่อแม็กเหลืออีก
เสียรถนะครับเพื่อเสียหาย
โคมนั่น โคมไหนอีกครับ
คนคนมัน
อยู่ข้างหลังบ่ครับ
ครับมา
ครับรักษาทรัพย์สินของท่านนะครับ
เก้าหมื่นหาร
เก้าหมื่นห้าที่ที่พ่อเพิ่นถือจับอยู่นั่นบ่เดี๋ยวเบอร์โทรโทรใส่ตัวนี้มันก็
เออ ตัวเก้าละ ศูนย์หกห้าสอง
ศูนย์หกห้าสอง
หกเจ็ดเจ็ด
หกเจ็ดเจ็ด
เก้าหนึ่งสอง
เก้าหนึ่งสองนะครับ ครับพ่อแม็กบ้านหวานนะครับ ครับเดี๋ยวผมยังไปเบิ่งตัวนั้นกัน เป็นตัวเดียวหรือโคมพ่อเป็นโคมนะครับ
ได้จะได้เดือนแล้ว
ของผู้ใดนี่ครับ ของพ่อบ่
ไปบอกราคาเล่าน่ะ
สูงร้อยสามสิบแปด
ของพ่อซื้อหยังครับ
ซื้อคำพอง
พ่อคำพ้องมาแต่ห้างใดครับ
มาจากตั้งมันสูง
โนนสูงโนนสูงไสครับ
ยิ่งประจักษ์
เกียงเพื่อมาจากโนนสูงห้างหุ่นนะครับ มาจากโตจากโคมครับ
มาคมหนึ่ง
มาโคมหนึ่งครับผมเท่าใดครับนี่
แปดหมื่น
แปดหมื่นนะครับ แม่ได้วัดความสูงแม่มากครับ
ได้ร้อยสามสิบแปด
ร้อยสามสิบแปดนะครับผมแปดหมื่นเดี๋ยวผมถ่ายรอบๆตัวกันแล้วผมสิมาขอเบอร์นำนะครับ ลูกสีขาวนะครับ ท้องเหี่ยวใดแล้วพ่อ
ฮะ
ท้องเหี่ยวใดครับลูก แม่นี่
นี่บอก
ครับ
นี่เด็กพอพันคนอยู่น้ำคน
อ๋อพ่อพันธุ์
โอ้ยมาเสียว่าเอา
ข้าวบ้าน
อ่าพ่อพันธุ์พ่อคุ้มฝูงนี่เนาะ
อ่า
พ่อคุ้มฝูงครับผม แม่ท้องที่เท่าใดครับ
อันท้องแรก
ท้องแรกนะครับ
อันตัวสองมันมั่น
ม่านม่านอีกแล้วบ่ครับนี่
มันได้สองเดือน
โอ้ได้สองเดือนนะครับ เบอร์โทรศัพท์ติดต่อครับพ่อ
ศูนย์เก้าเก้า
ศูนย์เก้าเก้า
หนึ่งเจ็ด
หนึ่งเจ็ด
สามสาม
สามสาม
สองห้าหก
สองห้าหกนะครับ
ครับ
พ่อ
พ่อคำพอง
พ่อคำพองนะครับโนนสูงครับผม ครับมันๆครับพ่อครับ
ครับครับ
เอาแปลกๆนะครับ เอาแปลกๆของพ่อมาครับ ของพ่อหยังครับ
ตลาด
พ่อหยังครับ
บ่หลาดตลาด
พ่อหลาดบ้านใดพ่อมาแต่ทางใด
อยู่อุดร
อยู่อุดรนะครับผม ของพ่อหลาดสามสิบแปดครับนี่
สามสิบแปด
พ่อแม่ลูกบ่
แม่ลูก
แม่ลูกลูกผู้ลูกแม่ครับ
ลูกแม่บอกลูกพ่อสลัดลูกแม่
ลูกภูนะครับ ของแปลก ครับ เบอร์โทรติดต่อนะครับพ่อ ชื่ออะไรครับ เบอร์โทรนะครับ ศูนย์เก้าหกสองสี่ห้าแปดเก้าห้าเก้านะครับ ผมพ่อหลาดนะครับ อุดร
น้องบ้านน้องบุ
บ้านหนองบุนะครับ ผมอุดรธานีครับผม ครับมันๆครับพ่อครับ
สี่หมื่นหยังหั้นน่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ครับผม มาซื้อมาขายครับมื้อนี้
มาซื้อ มาซื้ออะจ้า
มาซื้อเดี๋ยวสิมาสัมภาษณ์คนซื้อแหน่มื้อนี้
มาซื้อ มาซื้อ โอ๊ยเนาะ
มาให้ถามก่อนแหน่
เอามา มาให้สัมภาษณ์
อา มาซื้อนะครับมื้อนี้มา
จ้า มาซื้อมาซื้อ
มามาเลือกเอาตัวจั่งใดครับ
อ่า ก็อยาก หนูอยากได้ตัวงามงามแหมจ้าอยากได้งามงามอยากได้แม่นางก็ได้แม่ลูกก็ได้จั่งซี้นะ
งามงาม เอางามงาม อยากได้แม่นาง อยากได้แม่นะ แม่นางก็ได้ แม่ลูกก็ได้
จ้า จ้า
ราคาที่ ที่มาเบิ่งเอามื้อนี้
ก็อยากได้คัน
ตั้งงบไว้หลายปานใดครับ
คันเป็นแม่นางก็อยากได้จักห้าหมื่นขึ้น
แม่นางห้าหมื่นขึ้น
จ้า คันแม่ลูกก็อยากได้แสนขึ้นน่ะจ้า แต่ว่ามัน้บ่ทันได้มี
โอ ครับ
บ่ทันได้เห็นอยู่
บ่ทันได้เห็น
จ้า
คือเอาแพงแท้ ฮะ
แบบว่าตอนนี้กระแสมันมาแรงแหมจ้ากระแสมาแรงอยากได้แม่นางตัวใหญ่ใหญ่
กระแสมาแรง
อยากได้แม่นางที่ ที่แบบงามงามแหน่ราคาจั่งซี้แหมจ้า
ครับ แต่มื้อนี้บ่ทันเห็น
ยังบ่ทันได้ได้
อ๋อ ยังบ่ทันได้ได้นะครับผมกำลังเบิ่งไป
หาเบิ่งจ้า
ตัวนี้มักบ่นี่
ตัวนี้ก็มักอยู่ แต่ว่ามันคือสิบ่แม่นแม่นางดอก มันคือสิเป็นควายที่เคยได้ลูกมาแล้วแหมจ้า
อ๋อ เคยได้ลูกมาแล้ว
จ้า
ครับ
ก็เลยยังเบิ่งอยู่นะจ้าว่ามันสิเป็นจั่งใด คันแม่นางเราก็จั่งสิกล้าเสี่ยง
ครับ
เพราะว่าถ้าเกิดว่าควายที่มีลูกมาแล้วที่
เอา เราเบิ่งลักษณะจั่งใดคันมีลูกมาแล้วนี่ครับ
ที่เป็น หนูเบิ่งนมมันแหมจ้าเบิ่งนมมันว่ามันเคยมีลูกมาแล้วนะ
เบิ่งนมครับ
คันควายแม่นางนมมันสิเป็นตึงตึง นมมันสิบ่เป็นจั่งซี้
อ๋อ คันแม่นางนะครับ
จ้า แต่ว่าต้นโตนางก็ดีอยู่ต้นโตดีอยู่
ส่วนตัวนางดี ครับ
ต้นโตผิวพรรณอิหยังดีอยู่จ้า หางเหิงอิหยังก็ดี ก็เลยลองหาเลาะเบิ่งว่ามันสิมีบ่
ครับ อา โอเคครับขอบคุณน้องตุ๊กกี้ครับครับ
จ้าขอบคุณจ้าจ้า
สวัสดีครับ สวัสดีครับ แม่หยังครับ แม่หยังน้อ
แม่นางค่ะ
แม่นาง
หน้า
แม่นา แม่นามาจากทางใดครับ
กุดจับจ้ะ
มาจากกุดจับนะครับ มาจักตัวจักโคมครับ
มาห้าตัวจ้า
มาห้าตัว ยังเบิดเนาะ
แม่นค่ะ
อ๋อ ยังเบิดอยู่นะครับ ราคามีเท่าใดนะครับนี่
ครับท่านใด
อ่าโคมนี้
ที่เก็บ
โคมนี้ไว้สิบเอ็ดนะครับ
ในส่วนของใบทับบัวนะครับของ KF 68 นะครับ
โคมนี้สิบเอ็ด อันนั้นโคมสามบ่ครับหรือจั่งใด
ในห้างเป็นเห็ดสดอยู่ภายในตลาดนะครับท่านเก็บได้มาแจ้งทาง
อ่าเถิกน้อยเท่าใดครับ
กองบริการนะครับเพิ่นจะมีรางวัลให้200 บาทนะครับ
เถิกน้อยนี่ซาวสามห้าร้อยนะครับ
ท่านใดที่เก็บนะครับในส่วนของใบทับบัวนะครับของ KF 68นะครับในห้างประเทศรถไฟตลาดนะครับเพิ่นจะมีรางวัลให้นะครับ
โคมนี้ครับ หกสิบเก้า
ให้มาแจ้งทางกองบริการนะครับเพิ่นจะให้รางวัล 200 บาทนะครับท่านใดที่เก็บไปนะครับเป็นโปสเตอร์นะครับใบรับประกันนะครับ
แปดเดี๋ยวผมถ่าย รอบๆตัวแล้วผมสิมาเอาเบอร์โทรศัพท์นำนะครับ
การทับเป็นสิ่งสำคัญในส่วนของเอกสารนะครับ เกี่ยวกับเรื่องการทับการค้าการขายนะครับตกหล่นภายในตลาดนะครับเพิ่นมีรางวัลให้นะครับ200
จักหน่อยนะครับ
บาทนะครับใบทับบัวนะครับของ KF 68นะครับในส่วนของด้านสนามบัวเป็นลงไปนะครับ ครับการค้าการขายช่วงนี้ก็ยังพอได้ซื้อได้ขายกันไปเรื่อยๆนะครับให้พ่อแม่พี่น้องทุกทุกท่านที่เขามาซื้อที่เขามาขายได้ซื้อได้ขายกันนะครับในส่วนของการค้าการขาย
แม่ราคาสิบเอ็ดได้วัดความสูงมาบ่ครับ เท่าไหร่
ค่อยว่าค่อยจากันทักท้วงกันไปนะครับความเข้าใจผิดที่เกิด
ร้อยสามสิบเก้านะครับ ในท้องอ่าในท้องทับเพชรอีสานไว้นะครับมีอ่ามีใบนะครับมีใบรับประกันได้สามเดือนกว่าครับผม
บ้างนะครับอาจจะ เป็นข้อมองใจกันไปนะครับเอาคนไทยด้วยกันค่อยว่าค่อยจากันนะครับ หลายๆเรื่องหลายๆปัญหานะครับเพราะว่าพ่อแม่พี่น้องมาหลายที่
อ่าเบอร์โทรศัพท์ติดต่อครับ ศูนย์หกหนึ่ง
หลายอำเภอหลายจังหวัดหลายตำบลอาจจะเกิดการเข้าใจผิดกันบ้างนะครับ
หนึ่งหกสาม สี่ห้าเจ็ดสี่นะครับ แม่หน้า
ครับในส่วนของพ่อแม่พี่น้องที่เขามาซื้อนะครับปู่ย่าตายายพี่ป้านาอานะครับไปซื้อไปค้าไปขายไปเลี้ยงต่อไอ้สองพ่อแม่พี่น้องนะครับเออจะได้ผมมีปัญหาคอยใจเย็นๆนะครับเพราะต้องร่วมมือกัน
ครับมันมันๆครับ กี่ตัวครับวันนี้
วันนี้มาสองตัว
ป้องกัน โรคโควิดสิบเก้าโรคปากไม่เท่าเปื่อยนะครับพ่อแม่พี่น้องที่นำวัวนำควายเขามาค้ามาขายช่วงเช้าเมือดเบื้องแยงนะครับวัวควายเจ็บแข้งเจ็บขาบอ
มาสองตัวนะครับ เท่าไหร่ครับตัวนี้
ตัวนี้ร้องไว้สามสิบแปด
เจ็บปากบอ
สามสิบแปดนะครับ
มีอาการที่ปกติดีบ่ดีนะครับอย่าว่ามาเขามาค้า
รับเองนะครับ
อะไรนะครับ
มาขาย
สามสิบแปด
ในส่วนของ
สามสิบแปด
ท่านใดที่นำวัว
สามหมื่น
อ่า
นำควายเป็นโรคเขามาค้ามาขายทางตลาดมาต้อนรับนะครับ ทางตลาดมาต้อนรับในส่วนของ
อีกคมนะครับ
ท่านใดที่นำวัวที่โดยสมบูรณ์นะครับจึงเป็นเสียกับส่วนรวมนะครับ
อ่า
เป็นเสียเสียกับส่วนรวมเราต้องช่วยกันนะครับอันนี้ทางตลาดขอฝากนะ
สามหมื่นแปด
นี้ห้าสิบเจ็ดห้าหมื่นเจ็ด
ขอคนละมือไปยังทุกๆท่านนะครับ
ห้าสิบเจ็ดอ่าห้าหมื่นเจ็ดนะครับ
ครับช่วงใกล้ๆได้ซื้อได้ขายแล้วสิ่งสำคัญหนังสือสัญญา
ท้องแล้วตัวนี้ท้องแล้ว
ตัวนี้ท้องอีกนะครับ
ให้ถูกต้องนะครับ คือเราซื้อขาย
อ่าในท้อง
ฐานะท้อง
นะครับจะจ่ายเงินใจครับกันจะดีจะดีเบิ
พ่อพันธุ์
สามเดือน
ดนะครับ เงินครับเป็นสิ่งสำคัญ
อ่าเทพมงคล
เทพมงคลนะครับ
หายากลำบากนะครับเศรษฐกิจติดเครื่องนะครับในส่วนของเงินคำนับใจเย็นๆก็จะแยกจะได้กันนะครับหรือว่าจะซื้อ
เบอร์โทรศัพท์ติดต่อครับผม
ศูนย์เก้าแปด
จะขายกันจ่ายเงินใจครับกัน
ศูนย์เก้าแปด
หนึ่งสี่เก้า
อะไรก็ดีเบิดนะครับ
หนึ่งสี่เก้า
นับใจเย็นๆนะครับนับไปครบ
เก้าสองหนึ่งสี่
เก้าสองหนึ่งสี่นะครับ
ไปส่วนซะก่อน จะค่อยแยกค่อยย้ายจากกันนะครับ
กับห้อย
จอมครับ
ห้อยจอมนะครับบ้าน
เออบ่ต้องรีบร้อนนะครับค่อยหลังกันไปแล้วมาท่วง
มาจอมนาสีเนี่ยครับ
นาสีครับผม
มาทักมาท่วงกัน
นาสีเขือน้ำ
มันมาครับห้อยครับ
เงินขาดก็คงจะแยกกันยากนะครับเพราะว่าหา
ครับผม
เดี๋ยว
อยู่เรื่อยๆนะครับส่วนใดที่มีปัญหาภายในตลาดนะครับในตลาดประกาศนะครับประชาสัมพันธ์ให้รับทราบทุกๆนัดนะครับ
ติดตามชม พ่อรอนะครับ
เป็นระยะระยะแต่ก็ยังมีปัญหาอยู่นะครับเพราะฉะนั้นใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆการซื้อการขายใจเย็นๆนะครับไม่ต้องรีบร้อนนะครับคุณละครับสถานสีตาหาโมงเช้าก็ยังมีผู้ย่าตายายเขามาถามหาซื้อวัวซื้อควายอยู่นะครับไม่ต้องรีบร้อนนะครับท่านใดที่ว่ายังไม่ทันได้ขายอ่าก็ต้องเป็นกังวลนะครับใจเย็นๆนะครับฝึกกันไป
สวัสดีครับพ่อรอครับ
ซื้อขายกันแล้วอยากกินข้าวกินน้ำร้านค้าร้านขายอาหารการกินนะครับกินให้เต็มตะกอนจะค่อยซื้อค่อยขายกันไปเรื่อยๆกาแฟห่อนๆนะครับกาแฟเย็นเครื่องดื่มเข้าร้านแกงกินกันไปตอกก๋วยเตี๋ยวในส่วนด้านหน้าก็เจตุ๊กนะครับขายส่วนกาแฟโบราณน้ำชาห่อนๆนะครับน้ำชาห่อนๆครับปลาต้องโกในส่วนด้านตะวันออกจะเป็นเชียงเนื้อนะครับเชียงเนื้อห้างยานะครับอ่าเชียงเนื้อห้างยานะครับ ในส่วนของผักนะครับ อ่าหัวอาหารโปรตีนในส่วนของ
มาจากตัวจากโค้มพ่อมานี่
อ่าบำรุง
เอามาสามละ
มาสามนะครับ
รักษาวัวควายนะครับ
แม่นี่แสนเอ็ด
โคมนี่บ่ครับ
ห้าพัน
สำหรับมื้อนี้ก็จะมีในส่วนของร้านแว่นนะครับ
แสนเดือนหาพัน กับลูก
นี่ลูกมันกินนมอยู่
แว่นตา จะมาวัดสายตาหรือว่าประกอบแว่นให้นะครับพ่อแม่พี่น้องเบิ่งแย่งกันไป
แม่มันก็มาละ ทั้งไงทั้งหนา
ตามฟ้าตามว่างนะครับ
แม่นั่นสี่หมื่นเจ็ด
นับเงินแบ่งพันเป็นแบ่งร้อยมันที่พิษนะครับคือแว่นไปใส่นะครับ ในส่วนของด้านตะวันออกนะครับ
สี่หมื่นเจ็ดนะครับ
จะเป็นผ่ามือสองนะครับส่วนผ่ามือสองเป็นมาประจำนะครับเป็นมาประจำอ่าซื้อไปใส่นะครับช่วงนี้หนาหนาวนะครับที่จะพาหนาหนาวไปใส่นะครับดูแลสุขภาพของทุกท่านนะครับส่วนของร่างกาย
มีอีกไหมครับนี่ นอกจากสองตัว
เอามีมี
ครับช่วงเช้าๆให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้ซื้อได้ขายกันไปเรื่อยๆสักวันนะครับในส่วน
อ๋อสองตัวนี้นะครับ ขอเบอร์ติดต่อให้พ่อขอเบอร์ไว้อีกนะครับ
ศูนย์เก้าสาม
ของ
ศูนย์เก้าสาม
พ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เดินทางกลับ
สองสองแปด
สองสองแปด
ช่วงเช้านะครับ ขอให้ถึงจุดหมายอย่าง
สี่สี่หกเจ็ด
สี่สี่หกเจ็ดนะครับพ่อหล่อบ้านดู
ปลอดภัยเดินทางโดยสวัสดิภาพ นะครับ
เออ
ครับผม
เอ่อทางตลาดขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ
มันมาครับพ่อครับ
มันมัน
ที่เขามาได้อ่าบริการในส่วนของภายในตลาดนะครับ ออกจากตลาดก็เลี้ยวซ้ายเบื้องขวาสักก่อนก็ต้องรีบร้อนนะครับขับรถ
หาเล่าพุ่นอะ
บ่ได้ยิน
สัมภาษณ์สัมภาษณ์แม่
ฮะ
สวัสดีครับแม่นงครับ
โอ้เออหวัดดีลูกหละเอออาลงเลยลูก
แม่น้องแม่น้อง
มื้อเช้านี้คือบ่เห็น
ฮะ
มื้อเช้านี้คือบ่เห็น
โอ้แม่ไปนั่งอยู่พุ่นลูกปวดขาแม่เลย
ปวดขา เท่าไหร่นี่แม่
หาที่หาลูก
ห้าสิบห้านะครับ สถานะท้อง
เดือนเมษามีนาเมษาสานี่แหละลูกออกนะ
สิคลอดนะบ่ครับ
เออใกล้ๆนี่แหละอีกเดือนสองสามเดือนนี่ละมีนาเมษาออกเห็นเลย
อ๋อ สองสามเดือน ครับผมห้าสิบห้านะครับ
ห้าหมื่นห้าต่อได้อยู่ดอก
ยัง อ่า ยังจักโตจักโคมแม่
ยังเท่านี้แล้วลูกนี่ก็บักรอน
เท่าใดนะครับบักรอนะครับ
บักรอสี่สิบห้าลูกบักรอ
สี่สิบห้า
เออเลียตาแต้มแก้มจ้ำลูกเลี้ยงลูกดี
ครับผมแต่ว่า
ฟันเนี่ย
หน้าชัดดีนะครับผมตาแต้มแก้ม้จ้ำมีอ่องคอสองอ่อง
โอ
แม่นั่นเท่าใดก่อครับแม่
แม่นั่นสามสิบห้าลูกม่านในท้องออกความกันนั่นล่ะกับแม่นี่
สามสิบห้า เอาคือสิว่าราคาได้ดีแท้
สามหมื่นห้าลูกถูกที่สุดแล้วของลูกไปต่อได้
ครับ ต่อรองได้อีกนะครับ ราคา
แม่นั่นสามหมื่นหาลูกต่อได้
ครับ
แม่นี่หาหมื่นหาต่อได้
อ่า ขอเบอร์โทรศัพท์หน่อยแม่
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์ห้า
ศูนย์ห้า
สี่ห้า
สี่ห้า
สามสองสาม
สามสองสาม
แม่นุ่งมันพ่อลูกตำบลมันผืออันอันนั้นมันผือเฮานี่ละมันพ่อวัดป่าหลวงปู่ทูนเฮานี่ละต่อได้มีหยังคุยกัน
แม่นงบ้านค้อนะครับผม ครับ ครับผม ครับ ครับ ขอบคุณครับแม่มันมานครับ
โทรคุยเลย
ครับ
อาจ้าลูก หมานก็ได้ค่าน้ำชากาแฟลูกมามาลงแต่ YouTube นี่ล่ะเฮาขายไปขายอยู่ใน YouTube
ครับ
บักรอมาเข้ากล้องจ้าอ่ะขายเลยลูกสี่หมื่นห้าลูกบ่แพงดอกต่อได้
สี่หมื่นห้า ครับ ซื้อรอบ่แม่
เออ บักรอสี่หมื่นห้าลูกพ่อพันธุ์พ่อพันธุ์
พอพันมา
พ่อพันธุ์เลยลูกน้ำเสียดีพ่อพันธุ์มาตีนขาใหญ่
ครับ ครับมันๆครับแม่ครับ สวัสดีครับ
เออ เบอร์โทรกับเบอร์เก่าล่ะลูก
ครับ ครับบรรยากาศการซื้อการขายนะครับอยู่ตลาดนัดโคกระบือบ้านเทื่อมมื้อนี้14 กุมภานะครับ ครับสุดท้ายท้ายคลิปก็ขอขอบคุณนะครับ FC ช่องอึดเวียก Channel ที่ติดตามรับชมคลิปของผมอยู่นะครับ ผมบ่ว่าจะเป็น FC ในประเทศไทยแล้วก็ FC อยู่ต่างประเทศนะครับ หลาย ๆ ประเทศก็ขอขอบคุณนะครับ ฝากกดแชร์กดไลค์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ